เขาก็ดังอยู่นะ Bangkok Asset แล้วก็เหมือนประชาสัมพันธ์ดีอะค่ะ ตั้งใจไว้ก็น่าจะประมาณ 5-6 เดือนที่น่าจะขายได้เนาะอันนี้ก็ดีใจเลยว่าภายใน 3 เดือนก็ขายได้แล้ว ค่ะ ชื่อปุ้มนะคะ ได้ติดต่อกับบริษัท Bangkok Asset ติดต่อขายบ้านที่หมู่บ้านชวนชื่นแคราย โดยที่มีคุณตุ้มเป็นผู้ดูแลค่ะ ก็เป็นบ้านที่มาซื้อช่วงแรกๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตแล้ว แล้วก็ไม่มีคนอยู่ ถามแล้วลูกๆไม่เอา พี่ก็เลยจะขาย เพราะไม่อยากดูแลหมายความว่ามันก็ต้องมีการ service เนาะ ค่ะ พอดีไถ Facebook ไปเจอของ Bangkok Asset ก็ขึ้นมาเยอะนะคะ มีเบอร์โทรก็เลยติดต่อไป ปรากฏว่าไปเจอคุณตุ้มพอดี เขาก็ดังอยู่นะ Bangkok Asset แล้วก็เหมือนประชาสัมพันธ์ดีอะค่ะ ส่วนมากจะเป็นโฆษณาขายบ้าน ขึ้นมาว่า Bangkok Asset ตอนนี้มีขายหลังไหนหลังไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ก็ดีมากค่ะ คุณตุ้มเขาก็คอยแนะนำแล้วก็มีลูกค้ามาดูหลายหลายเจ้านะคะ แล้วก็ทางคุณตุ้มก็เร่งให้ปิดการขาย มีมาดูสัก 5-6 รายเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าลงโฆษณาเยอะหรือเปล่า แล้วก็คุณตุ้มเขาก็อัปเดตเราอยู่ตลอดจนมาปิดการขายได้เจ้านี้ค่ะ ตั้งใจไว้ก็น่าจะประมาณ 5-6 เดือนที่น่าจะขายได้เนาะ อันนี้ก็ดีใจเลยว่าภายใน 3 เดือนก็ขายได้แล้ว ค่ะ รู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าให้บริการอย่างดีเยี่ยม ผู้ดูแลก็ให้ข้อมูลอัปเดตอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีอะค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ